สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพามาทานก๋วยเตี๋ยวไก่มะระกันนะคะ ที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ร้านลับๆนะคะ อยู่ลึกๆ หลบๆ นิดหนึ่งนะคะ อาหารราคาหลักสิบ แต่ว่าวิวอะหลักล้านมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ เราก็กำลังเดินทางมานะคะ จะอยู่ใต้สะพานสุดใจนะคะ เป็นร้านอาหารริมแม่น้ำค่ะ มาดูกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นบริเวณโดยรอบนะคะ ก็จะเป็นร้านนั่งโอเพ่นนะคะ สบายๆค่ะ ช่วงที่เรามาก็ยังไม่ค่อยมีลูกค้าเท่าไหร่นะคะ แต่พอนั่งไปเรื่อยๆเท่านั้นแหละ ลูกค้าก็มากันพรึบพรับเลย อันนี้ก็เดินไปสั่งออเดอร์นะคะ อยากได้อะไรเดินไปสั่งเลยค่ะ ที่สำคัญร้านนี้ซิกเนเจอร์นะคะ ถ้าใครมานะคะ จะได้สิทธิ์ตักขนมหวานฟรีนะคะ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ พี่เขาน่ารักมากเลยนะคะ ระหว่างรอก๋วยเตี๋ยว ก็ให้มาตักขนมหวานทานได้เลยค่ะ เท่าไหร่ก็ได้นะคะ ไม่อั้นค่ะ เราแอบเติมไปสองรอบด้วย ส่วนก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก๋วยเตี๋ยวก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะคะ ก็จะมีเครื่องปรุง แล้วก็มีผักให้เราได้รีฟิล